กระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยน้อมนำแนวพระดำริ เรื่องหมู่บ้านยั่งยืนของพระองค์มาขับเคลื่อน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ภายใต้เป้าหมายการสร้างความยั่งยืนในทุกมิติ ทั้งสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม โดยมีคณะกรรมการในการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อน ร่วมกับเจ็ดภาคีเครือข่าย อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการได้บูรณาการร่วมกับเจ็ดภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการในหมู่บ้านเป้าหมาย ตามเกณฑ์พื้นฐานเจ็ดด้าน บ้านร้องเย็น หมู่ที่สิบสอง ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน หนึ่งในหมู่บ้านเป้าหมายของอำเภอเวียงสา ได้ขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนดังนี้ ด้านที่อยู่อาศัยได้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดน่าน กองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต อำเภอเวียงสา ร่วมกับเทศบาลตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอเวียงสาที่ห้า ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมสมทบแรงงานในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยมีครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต เอช แอล เอ็ม ระดับหมู่บ้านตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่แปลงของนายเทวินเขียวดี ได้ขยายผลกิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ครัวเรือนอื่นๆในชุมชน ด้านความสะอาด มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนจัดบ้านเรือนหมู่บ้านชุมชนให้สะอาด มีการคัดแยกขยะทุกครัวเรือน จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมกับอำเภอเวียงสาและเทศบาลตำบลกลางเวียง และมีกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดสถานที่สาธารณะของหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน ด้านความสามัคคี มีการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเยาวชน กลุ่มแม่บ้าน เพื่อช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ร่วมกันพัฒนาพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน ทำกิจกรรมร่วมกัน อาทิเช่น การแข่งขันกีฬา การฟ้อนรำของกลุ่มแม่บ้าน และเยี่ยมเยือนถามไถ่ ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วย กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้านเป็นประจำ ด้านความร่วมมือ ประชุมหารือคณะกรรมการหมู่บ้านและคนในชุมชน ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน ดำเนินกิจกรรมจิตอาสา ในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ และรับประโยชน์ ร่วมกัน เป็นประจำทุกเดือน เช่น โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เป็นต้น ด้านการปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณีและวัฒนธรรม มีการทำบุญตักบาตรเข้าวัดในวันสำคัญทางศาสนา จัดกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ ส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ ทอดผ้าป่า ร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา และรณรงค์ลดละเลิกอบายมุขในชุมชน ด้านความมั่นคงปลอดภัย คณะกรรมการหมู่บ้านคนในชุมชนร่วมกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เช่น ความปลอดภัยบนท้องถนน การตัดกิ่งไม้รายทางเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย การมีไฟฟ้าส่องแสงสว่างในจุดเสี่ยง ร่วมกันเฝ้าระวังชุมชนไม่ให้มียาเสพติด เพื่อความผาสุกของคนในชุมชน บ้านร้องเย็นหมู่ที่ สิบสอง ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน จึงขอน้อมนำแนวพระดำริ เรื่องหมู่บ้านยั่งยืน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านเพื่อความสุขของประชาชนต่อไป